ลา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 
ท่าต่อไปท่าเบิร์นยางฉีกขาให้กว้างๆแลบลิ้น
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูง
ปั่นเสือหมอบครับพี่ ไปต่อนะ มา
ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 
สองเพลงนะพี่เก่งบอกผมเอง สุดยอด
ปั่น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 
ชูมือลาลาลา
ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจาก T26
ราชาเว้นเนวัดดาว ประกบเพลงเทพเจ้าลายพาครับเสียเก่ง มีเผาคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานเว้นซื้อนมเข่ง เมื่อวานเว้นซื้อนมเข่งถามใครเป็นมะเร็งอ๋อนั่นเก่งใช่ไหมเนี่ย เมื่อวานเว้นไปบางสะเล เมื่อวานเว้นไปบางสะเลสาวๆถามเพศนั่นพี่เนใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ฉายเดียวเลยครับพี่ เสียงตบมือให้เก่งลายพรางหน่อยครับ ท่านผู้หญิงเป็นไง สุดยอด